สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้นะคะหมอน้องก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ต้องขออภัยเนาะที่มาช้านะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจหลายอย่างเนาะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวเยอะด้วยช่วงนี้เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็คุณสามารถที่จะดูได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบผูกดวงแบบลัคนาราศีเนาะธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะ แล้วก็ไปดูคนมีคู่แล้ว แต่หมอน้องไม่ได้ทำคนโสดนะคะ คนโสดก็ดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เนาะ โอเค ดูพลังงานรวมก่อน The Moon ธาตุไฟเนาะ 9เหรียญ 4ดาบ 4เหรียญ แล้วก็8ดาบนะคะ พลังงานเป็นพลังงานเหมือนกับว่า มันมีความทุกข์ มันมีความกังวลนะเนาะ มันมีไพ่ The Moon ขึ้นมา หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละเนาะ มันทำให้เราว้าเหว่อะนะ เดียวดายอะไรแบบนี้ เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวก็ได้นะคะ 9เหรียญนะ แต่ยังไงก็ตามอ่ะ คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้แหละ อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานั่นแหละนะคะ บางคนคุณก็ดูแลตัวเองได้ มีเงินนะเนาะ คุณน่าจะมีฐานะดีนะคะ 9เหรียญเนาะ ในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์มันน่าจะหยุดนิ่งอยู่กับที่มันไม่ได้ไปไหน มันไม่ได้พัฒนาเนี่ย มันมีทั้ง4ดาบแล้วก็4เหรียญน่ะเนาะ เหมือนคนนั่งเหยียบเหรียญอยู่นะคะ แล้วก็ <laughs> มันมีเรื่องของความหึงหวงอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะ move on ไปอะนะ ก็ยังเหยียบเหรียญเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่ามันมีการพัฒนาไหม มันก็ไม่มีนะ มันก็นิ่งๆเฉยๆนะ โดยที่มันอาจจะเกิดจากตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่รู้สึกแบบเซ็งๆอะนะคะ แล้วก็มีความหวาดกลัวอะไรบางอย่างนะ มีความหวาดกลัวไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะ ใน8ดาบนะคะ มันอาจจะมีอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ กลัวโน่นกลัวนี่วิตกกังวลนะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวของเขาเองด้วยที่ตอนนี้เขาก็ไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับคุณด้วยนะ เหมือนคนที่เข้าถ้ำอะไรแบบนี้นะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้นะคะ ดูเพิ่มนะ ไพ่สเตรท 8เหรียญ ไพ่10ถ้วย จริงๆความต้องการของเราเนี่ยเราก็ต้องการให้มันเหมือนกับว่า เป็นครอบเป็นครัวนะเป็นอะไรที่มันเหมือนกับชัดเจนนะ แต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะแต่ไงก็ตามมันก็เหมือนกับว่าคุณเอาเขาอยู่นะคุณก็น่าจะเอาเขาอยู่คุณน่าจะเอาได้อะความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณทำได้อะคุณมั่นใจอะนะว่าคุณจะสามารถที่จะ control คนคนนี้ได้นะควบคุมคนคนนี้ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็เป็นในลักษณะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันก็เป็นในลักษณะ ไปเรื่อยๆอะนะ แล้วก็ไม่ได้มาผูกมัดอะไรกันมากมายอะนะคะ อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่กลัวการผูกมัดนะ ยังมีไพ่เดอะฟูลอยู่นะคะแต่มันก็เพิ่งมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในคู่ของคุณนั่นแหละนะ ในคู่ของคุณก็คือมันมีการกลับมานะไพ่สองเหรียญกลับมาหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไปกลับมาก็ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ความที่ไม่แน่ไม่นอนนะสองเหรียญก็เหมือนคนถือเหรียญอะ ถือเหรียญแล้วก็ยังชั่งใจอยู่นะคะยังไม่ค่อยแน่ใจนะ เขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ยังไม่แน่ใจในตัวเขาว่าเขาจะสามารถที่จะเติมเต็มให้เราได้นะ แต่มันก็เป็นไปในแบบเรื่อยๆนะคะแปดเหรียญเป็นลักษณะเหมือนกับว่าขอคิดดูก่อนดูก่อนอะไรแบบนี้ไม่ได้มีการผูกมัดอะไรกันมากมายนะแต่จุดประสงค์หรือเป้าหมายของ ความรักของคุณน่ะก็อาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับ อะไรที่มันเพียบพร้อมอ่ะ นะได้มาอยู่กันในลักษณะแบบครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีพลังงานราศีสิงห์และคณะราศีสิงห์นะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ7ถ้วย ธาตุไฟเนาะ7ดาบ <laughs> เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย แล้วก็6เหรียญ ความรู้สึกของเขาเหรอ จริงๆคนคนนี้ก็เหมือนกับเขามีรักทางเลือกอะไรแบบนี้มั้ยเนาะ นะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเขาก็มีการเหมือนกับทำอะไร ที่มันไม่ซื่อตรงกับเราบ้างอะไม่ซื่อสัตย์กับเราบ้างแต่ว่านะคะเขาก็ยังมีความรู้สึกรักเราเนาะเขาก็ยังมีความรู้สึกรักเราหรือปรารถนาดีกับเราอะอยากที่จะช่วยเหลือดูแลเรานั่นแหละนะมันก็มีบ้างตามประสาคนเจ้าชู้นะคะที่เขาวอกแวกอะไรแบบนี้ยังไงก็ตามเขาก็ยัง มีคุณอยู่ในใจอ่ะเขายังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ เด็กถือเหรียญในบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะทำเป็นเหมือนนิ่งๆเฉยๆใส่คุณก็ได้ แต่จริงๆแล้วเขามีการมาแอบส่องแอบมองคุณหรือว่าเป็นห่วงคุณเนาะ <laughs> หรือว่าเขาแอบซ่อนความรู้สึกของเขาเอาไว้ก็ได้เจ็ดดาบเนี่ยจริงๆแล้วเขาอ่ะแอบเอาเราไปฝันเอาไปคิดถึงอะไรแบบนี้ต่างๆนานาเนาะ <laughs> ถึงแม้ว่าคนคนนี้นะเขาจะมีคนมากมายในใจของเขาเนาะแต่ว่าเขาก็เหมือนกับมีการส่องคุณน่ะนะคะความรู้สึกของเขานะ มีความปรารถนาดีให้เราไพ่เดทมีไพ่เดทเนาะ หมอน้องมองว่า เขาเนี่ย ไม่อยากที่จะมีรักทางเลือกอะไรเยอะแยะหรอกนะ เขาอยากที่จะจบอะไรมา Seven of Cups แล้วก็มีเดทขึ้นมา เขาอยากที่จะจบเนาะ แล้วก็ไปเริ่ม เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละนะ เพราะคุณน่าจะทำให้เขารู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลใจ มีอะไรที่มันเติมเต็มอะนะคะ คุณให้กำลังใจอะไรเขาแบบนี้นะ แล้วก็ มีการมา แอบส่องแอบมองเขายังรักคุณอยู่เลยนะ เขายังมีความรักให้กับคุณนะคะ เป็น King of Cup นะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ใจดีใช้ได้นะ หมอน้องมองว่านะ เป็นคนที่ใจดีใช้ได้เลยนะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ได้หมดนะ ชอบมาแอบส่องแอบมองเราอะ <laughs> นะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นอะไรที่มันคู่กันนะ นะคะ ในบางกรณีถ้าคุณมีการจบกันไป หมอน้องมองว่า ก่อนหน้านี้นะ หมอน้องมองว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเรานะคะ เขาก็มาแอบส่องเราอะไรแบบนี้ แล้วก็ยังรักเราอยู่มากเลยนะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวด ถ้าเขาเลิกกับเราไปนะ แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองอะนะ ตอนนี้นะเขากำลังรู้สึกแบบอกหักอย่างมากเลยนะคะ กับเรานะ มันมีไพ่เดทขึ้นมาอะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ คุณไม่ได้จบกับเขาก็คือ เขาเหมือนอยากจบกับเนี่ย Seven of Cups อะอยากจบกับคนอื่นๆ เพื่อที่มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่โอเคอะกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ โอเค ก็มีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีกุมราศีพิจิกนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวนะ พฤษภกันมังกรด้วยนะคะคนของคุณอาจจะเป็นคนราศีใดราศีหนึ่งนะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าแล้ว ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะ ตุลาคม 2564 อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราไม่ใช่ มันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคน <laughs> สองไม้เท้าสองไม้เท้านะ ไพ่ Justice ไพ่สามเหรียญ ไพ่ The Empress นะ ไพ่สามไม้เท้า เดี๋ยวขออีกสัก5ใบ ไพ่1ดาบ ไพ่8เหรียญ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่ไนท์ถือไม้เท้านะคะ หมอน้องมองว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มันมีการรอคอยอยู่แล้วเนาะคุณกับเขามันมีการรอคอยอะไรบางอย่างเนาะคุณได้น่าจะได้มาติดต่อกันนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือในช่วงเวลาเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกจริงใจกับเรานะเขาอยาก take action อะไรบางอย่างกับเรา นะ เขาอาจจะมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ The Empress คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขานะแต่ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณ น่าจะรู้สึก sensitive หรือคุณน่าจะรู้สึกแบบยังไงอะ น้อยอกน้อยใจในตัวของคนคนนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจะเขาอาจจะดื้อหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองใส่คุณอะไรแบบนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อได้นะยังไปแบบเรื่อยๆได้นะคะ เนาะ ก็คือมันก็ต้องต่อสู้กับความสัมพันธ์เนี้ยนะดูแล้วนะ เขาถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไกลหมอน้องมองว่าถ้าเขาอยู่ไกลมันจะมีการเดินทางมาหานะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณนะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณรอเขาแล้วคุณก็น้อยอกน้อยใจว่าทำไมเขาถึงไม่มาหาคุณสักทีเนาะ <laughs> เนี่ยเขาจะ take action แล้วนะคะเขาอาจจะไปทำงานอยู่หรืออะไรก็ได้นะแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวเราเองนั่นแหละรู้สึกน้อยใจเพราะว่าเราเอาแต่ใจตัวเองอะนะ <laughs> แล้วเขาก็ มีการเดินทางมาหาเรานะถึงแม้ว่าจะไกลเท่าไหร่ก็ตามนะคะเพราะยังไงก็ตามคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขานั่นแหละนะ มันเหมือนกับว่าเขาจะต้องให้ความยุติธรรมกับเราแล้วเนาะ มันมีการมาพบปะพูดคุยกันอะสองไม้เท้านะคะ แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็จะมา take action จะเดินทางมาหานะประมาณนี้นะโอเคสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอุ้ยขออภัยค่ะหมอน้องขอจบคำทำนายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ ชอบการอ่านไพ่ ของหมอน้องนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ต่างประเทศอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของหมอน้องเนาะ ฝากอมตะขีดสโตน365ด้วยนะคะใน IG เนาะแล้วก็ใน เพจ Facebook นะ ถ้าเกิดใครสนใจหินสวยๆนะคะ เป็นหินที่ให้พลังงานหินนำโชคนะคะ แล้วบางตัวก็จะมีพุทธคุณอะไรแบบนี้ด้วยเนาะค่ะ คุณสามารถเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็มาสั่งกับหมอน้องได้นะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะสำหรับคนที่มีคนรักแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะ มีคนรักหรือว่ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วนั่นแหละนะ มาดูซิพลังงานโดยรวมของคุณ ไพ่ The Chariot ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The Lovers ก็เป็นไพ่คู่รักเนาะ Lovers ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ โอเค พลังงานเหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้อาจจะ คุณกับเขาอาจจะห่างๆกันเนาะก็คือไม่ได้แบบว่าเลิกกันอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่เป็น ปากเสียงกันก็ได้ มีปากเสียงกัน หรือว่าทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะห้าไม้เท้ามีอะไรที่มันขัดใจนะ คนคนนี้บางท่านอาจจะคบกับคนต่างชาติก็ได้นะ The Chariot นะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าในช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าห่างๆกันทางความรู้สึกนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ เป็นไพ่ The Lovers ขึ้นมาก็เป็นคู่รักที่รักโรแมนติกอะไรกันแบบนี้นะแต่ทีนี้คู่รักเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่ารักทางเลือกอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็คือยังไม่ถึงขั้นแบบ แต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่บางท่านก็ไม่รู้นะคะอาจจะเป็นคู่รักในลักษณะแบบแต่งงานแล้วก็ได้นะThe World ขึ้นมานะคะ บางคนช่วงเวลานี้อยู่ไกลกันนะก็ได้นะ หรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์น่ะคนกับคนรักของคุณนะเป็นอะไรที่มัน perfect แล้วนะ เพียงแต่ว่ามันก็แค่มีอะไรที่มันขัดแย้งกันบ้างแหละทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะ คู่ของคุณมีแนวโน้มจะเป็นทหารตำรวจวิศวกร ชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่ใช้พาหนะในการเดินทางนะ หรือว่า เป็นสจ๊วตแอร์นักบินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวเนื่องที่จะต้องเดินทางอะไรแบบนี้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือ ย้ายงานไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะมีพลังงานของชาวราศีกรกฎ นะคะ แล้วก็ ราศีเมถุนนะ แล้วก็เมษสิงห์ธนูนะ ไพ่ Justice ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่9ถ้วย แล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะ แล้วคุณกับเขาก็มีความซื่อสัตย์ให้กันนะคะ แล้วก็น่าจะพอใจในจุดยืนของตัวเองอ่ะ จะมีใครเข้ามาอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ต้องการนะ เพราะว่าเหมือนกับความรักที่มีอยู่มันก็เพียงพอแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเอง นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักตัวเองด้วยนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าไปหารักใหม่แล้ว เพราะรักที่มีอยู่มันก็โอเคอยู่แล้วอะนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีระยะทาง ห่างกันในช่วงนี้ก็ตามนะ แต่หมอน้องก็มองว่าคุณก็พร้อมที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคนะคะไม่ได้มีเขาเรียกว่าระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความรักของคุณนะ นะคะ แล้วก็ยังมีความซื่อสัตย์ยังมีความจริงใจให้แก่การนะไพ่ The Justice นะยังมีการสานต่อความสัมพันธ์นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ พลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะ หมายถึงว่าคนรักของคุณเนาะ แล้วก็เมษสิงห์ธนู เหมือนกันเรานะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อคุณนะคะ 8ดาบ <laughs> มีพลังงานความหวาดกลัว 6เหรียญ ไพ่10เหรียญ ไพ่6ถ้วย ไพ่5ไม้เท้านะคะ ในช่วงเวลานี้ความรู้สึกของเขายัง มั่นคงอยู่กับคุณนะ แต่หมอน้องมองว่าเขาน่าจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจที่ทำให้เขาเหมือนกับอยากอยู่ในโลกส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือแสดงออกให้คุณเห็นก็ได้เนาะ คุณกับเขามีความผูกพันกันมากเลย เขารู้สึกว่ามันเป็นสายใยอะไรบางอย่างนะ คุณ อาจจะคบกันมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ6ถ้วยเนาะก็น่าจะเกินปีอะไรแบบนี้นะ เกิน6เดือนเกินปีหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มีความผูกพันกันนะ6ถ้วยอะนะ แต่ในบางครั้งถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแบบนี้เขา ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากคุณนะ6เหรียญก็คือเขาก็มีความ เห็นอกเห็นใจในตัวเรานะคะ อยากจะช่วยเหลือ support อะไรแบบเนี้ย เรานะคนคนนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาน้องมาดูเพิ่มนะ 5เหรียญ ในบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกท้อแท้อะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าการห่างไกลในบางครั้งก็ได้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอะไรแบบนี้นะต้องการการมาเติมเต็มนะคะ10ไม้เท้า เวลาทะเลาะกันคนคนนี้หมอน้องก็มองว่าเขาก็รู้สึกเหนื่อยๆเนาะมัน10ไม้เท้าขึ้นมานะคะแต่ไงก็ตามเขาก็ยัง หมอน้องก็มองว่าเขาก็น่าจะยังรักเราเนาะน่าจะยังรักเราและก็ยังพอใจกับความสัมพันธ์ยังพอใจกับความรักนี้นะคะ เขาก็มั่นคงกับเรายังถือความสัมพันธ์นี้อยู่ยังจริงใจอยู่นะจริงใจและจริงจังอยู่กับเรานะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่ <laughs> ห้าเหรียญมันเหมือนมีการขาดหายอะไรไปบ้างเนาะ มันเป็นสิ่งที่เขากลัวไปเองอ่ะหรืออาจจะกลัวการที่เราจะเดินจากเขาไปอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันอาจบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะเป็นการคบกัน ในลักษณะเหมือนกับว่ามีระยะทางมีระยะห่างอะไรแบบนี้ในบางท่านก็ได้อะเฉพาะบางท่านนะคะ โอเคประมาณนี้นะความรู้สึกของเขานะมีพลังงานเมษพฤษภกันย์มังกรแล้วก็ลัคนาราศีกรกฎนะคะประมาณนี้อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะ ที่เป็นราศีเหล่านี้นะคะมีอะไรที่มันขัดแย้งกันบ้างอ่ะมันก็ทำให้เขารู้สึก ไม่ค่อยสบายใจอะไรแบบนี้นะหมอน้องก็มองว่านะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆหนักๆอ่ะมันคนนี้อาจจะทำงานหนักอยู่แล้วก็ได้แล้วพอมาเจอเรื่องแบบนี้เขาก็อาจจะ เอาไม่โอเคอะไรแบบเนี้ย <laughs> ในบางครั้งนะในบางครั้งเขาก็คิดเหมือนกันนะว่าเขา ถ้าเมื่อเกิดมีใครมาเขาก็อาจจะ ไปกับคนอื่นอะไรแบบนี้แต่มันก็เป็นแค่ความคิดอะนะมันมีก้าวถ้วยขึ้นมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์อะไรมีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คู่ของคุณอะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ไนท์ถือเหรียญ8เหรียญก็ความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ ไพ่ Judgment ไพ่ ไนท์ถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Star ถ้าเกิดคุณทะเลาะกันกับเขาหมอน้องก็มองว่าเขาก็เริ่มคิดได้แล้วเนาะไพ่ Judgment น่ะว่าแบบเขาอาจจะเป็นคนผิดเองหรืออะไรเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะเขาจะมีการมาขอความรักคุณเนาะ <laughs> อาจจะมาขอโทษหรืออะไรก็ได้ แล้วก็มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะสำหรับคนที่ทะเลาะกันหรือว่ามันมีการห่างๆกันนะขออภัยค่ะ เนาะสามถ้วยก็เป็นไพ่ของการคืนดีนะคะ อาจจะได้ไป คุณกับคนรักอาจจะได้ไป เที่ยวอะไรด้วยกันนะหรือว่าได้ไปงานแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ได้ควงกันไปออกสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ยังมี passion ให้กันนะมันเป็นขึ้นมา Queen of Wands กับ King of Wands นะคะแต่ก็ต้องถ้าเกิดว่าสองอันนี้ขึ้นก็คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการใจร้อนเข้าหากันด้วยเนาะเพราะว่าต่างคนก็น่าจะต่างเป็นธาตุไฟคล้ายๆกันนะ <laughs> เมษสิงห์ธนูอ่ะนะมันก็เป็นทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ The Sun แต่ก็ แล้วก็แปดไม้เท้าแต่หมอน้องมองว่าครึ่งเดือนหลังคุณค่อนข้างที่จะ happy นะ happy นะคะมี passion ต่อกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการหมดไฟอะไรกันไปหรือว่ามันเหนื่อยๆอะไรแบบนี้แต่ช่วงเวลานี้หมอน้องว่าคุณจะมีการมาเขาเรียกว่า reconciliation นะ <laughs> มีการมาเฉลิมฉลองมีการกลับมาคืนดีหรือว่ามีการ มาพบมาเจอแล้ว มันโอเคนะ The Sun ก็ happy นะค่อนข้าง happy นะมีการได้ไปไหนด้วยกันนะคะแปดไม้เท้าหรือว่า มีติดต่อมามีติดต่อ อะไรมาส่งข้อความอะไรมาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ใจชื้นนะคะหรือว่ามีความสุขนั่นแหละไพ่ The Sun ขึ้นเนาะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะสำหรับครึ่งเดือนหลังเนาะ โอเคอยู่นะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ คนของคุณนี่ก็อาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูเหมือนคุณก็ได้นะคะแล้วก็ มีนกรกฎพิจิกก็ได้เหมือนกันนะ คนใดคนหนึ่งในที่นี้เป็นคนที่ เป็นคนโรแมนติกนะเป็นคนที่ จิตใจดีแล้วก็เหมือนกับเจ้าชู้หน่อยๆมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย <laughs> หรือว่าอาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ ก็ระวังความใจร้อนนิดนึงนะระวังความใจร้อนนะ โอเคครึ่งเดือนหลังไม่มีปัญหานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบการอ่านไพ่ ของหมอน้องนะคะแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาทาง LINE แอดนะคะประภัสรินนะที่ให้ด้านล่างรวมทั้งคนที่อยากซื้อหินด้วยนะ เดี๋ยวลองมาโชว์หินอันนี้หน่อยอันนี้ เขาเรียกว่าหินเบรนอันนี้เป็นหินแท้เลยนะคะ อันนี้คือจาก12 มิลนะ ลูกมันจะใหญ่ แล้วก็เป็น หินแบบเกรดดีอ่ะ อันนี้จะอยู่ที่ 599 ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ จะช่วยในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้เน้นความรักแล้วก็ความสวยงามเนาะ ส่วนคุณไซส์ก็เน้นความรักเหมือนกัน อันนี้ก็ขายดีนะ อันนั้นอยู่ที่ 359 นะคะ โอเค ส่วนหินอื่นๆ ไหม5สีตอนนี้ตัวอย่างหมด เพราะว่าขายหมดไปกระทั่งตัวอย่างนะไหม5สีนะคะไหม5สีจะขายดีมากเลยนะ ช่วยในเรื่องของการงานการเงินนะ การค้าขายอะไรแบบนี้มันก็จะปังนะ โชคลาภนะ ความเป็นสิริมงคลนะคะ ไหม5สีอยู่ที่ 399 บาท ถ้าใครสนใจเนาะ แต่ตอนนี้หมอน้องมีอันนี้มีไหมเขียวยังมีไหมเขียวอีก อันนี้ไหมเขียวอันนี้ 650 ไหมเขียวมันจะ เกรดมันจะพรีเมียมอะตัวเองเนี่ย แล้วมันก็จะข้างในมันจะควอตซ์ เป็นแร่ควอตซ์เป็นไหมเนี่ยแหละนะเยอะมากเนี่ยเห็นไหมนะคะ มันจะเป็นแบบพรีเมียมหน่อย มันก็เลยราคาสูงนิดนึงเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจ อันนี้ก็เป็นเน้นในเรื่องของความปัง ในเรื่องโชคลาภการเงินการทองความเป็นสิริมงคลนะ <laughs> อันนี้หมอน้องก็มีแล้วก็ ที่ผ่านมาเพิ่งถูก หวย <laughs> แต่ถูกใบเดียวเองอะถูกได้มา 2,000 นะคะ นะโอเค นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีนะ บ๊ายบายค่ะ